นั่งกินยำมะม่วงค่ะทุกคน มะม่วงเปรี้ยว <laughs> หน้าก็ออกเปรี้ยวๆ ด้วยจ้ะ แต่ก็แซ่บๆ จ้ะ ยำแต่หัวหอม หัวหอมชินทามาเนงิก็คือหัวหอมใหม่นะคะทุกคน หัวหอมที่ออกขึ้นมาใหม่ๆ เห็นไหมพี่น้อง หวานมาก หัวหอมแดงที่เขาขุดมาออกมาใหม่ๆ แล้วไม่ต้องไปตากแดดไหมพี่น้อง แล้วหวานๆ ด้วยจ้ะ เพราะว่าอยู่ที่นี่ไม่มีหอมแดงเนาะ ก็เลยใช้หอมหัวใหญ่ แต่เอาหอมที่ว่าขุดขึ้นมาจากสวนใหม่ๆ เนาะ จะหวานมาก เข้ากันมากเลยค่ะ ใส่กุ้งแห้งนำจ้ะพี่น้อง อยากกินเปรี้ยวๆ เดี๋ยวนี้หน้ามะม่วงเนาะ หน้ามะม่วง ก็จะพากันลงคลิปแต่มะม่วง เพนก็อยากอยาก อยู่ต่างแดนมะม่วงก็แพงแพง แต่ก็ต้องจำเป็นซื้อกิน เพราะว่าอยากกินค่ะ เว้าไปตาก็ส้มไปเด้อจ้ะ <laughs> อยู่นี่ลูกละ 120 บาทค่ะ ลูกไม่ใหญ่นะคะทุกคน แซ่บคัก กลับไปบ้าน มะม่วงจนหัวล้นเลยค่ะทุกคน แม่บอก อุ้ย มะม่วงดกๆ แล้วมะม่วงยุบเลย <laughs> ลูกสาวก็ชอบกิน ไม่ชอบกินมะม่วงสุกกัน ชอบกินมะม่วงดิบ มะม่วงดิบแล้วมะม่วงเปรี้ยวอย่างเงี้ย ลูกสาวชอบมาก เพนก็ชอบ เพนชอบมะม่วงน้ำดอกไม้ดิบ อันนี้ไม่ใช่น้ำดอกไม้ มะม่วงแก้ว แก้วขมิ้นก็ชอบ มะละกอก็หัวล้นเวลาเพนกลับบ้าน แซ่บคักค่ะ อ๋อ มีผู้ใดอยากนำบ่จ้า น้ำลายไหลกันบ่ เปรี้ยวปากไหมคะ แต่ทางบ้านเฮาก็สิบ่ค่อยเปรี้ยวปากนำปานใดดอก แต่ว่าคนอยู่ต่างประเทศเพิ่นกลืนน้ำลายนำเด้อพี่น้อง <laughs> ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมเนาะ กินต่อก่อนจ้ะ เดี๋ยวจะยาวไป สู้ๆ แล้วขอเป็นกำลังใจให้ครีเอเตอร์ทุกคนนะคะ บ๊ายบาย